จัดไปวัยรุ่นมิตซูบิชิแอททราจ ออโต้นะรถเก๋งงวดถึกๆ 4,000 บาทตลอดสัญญาไอ้จัดมาให้แล้วครับพี่น้องเอาไปเฮ็ดกินครับผมมาสวัสดีครับพ่อไก่เสมรถซิ่งทั้งทีมันจะต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง FC ไปทำมาหากินครับชม มิตซูบิชิแอททราจพร้อมกับของแต่งสเกิร์ตรอบคันนะออกรถ0 บาทเท่านั้นผ่อน 4,000 บาทตลอดสัญญาโอ้โห สวยๆหน้าจุงหน้าจอปุ่ม push start ไม่เท่าไหร่100,000พอดีครับ ออโต้เบาะหนัง ถึกๆเอาไปค่าเอาไปขายนะเงินเดือนถูกๆ 7,000 8,000 9,000 ซื้อได้นะครับ นะดีกว่าผ่อน PCX ดีกว่าผ่อนมอเตอร์ไซค์บางคัน PCX ผ่อน 5,000 นะรถเก๋งแอร์เย็นๆนั่งได้4-5 คนมีเกาะเหล็กหุ้มกัน กันความปลอดภัยอันตรายผ่อนแค่ 4,000 บาท
ทำกิจกรรมได้ไหม
รออะไรอยู่จ้า
ฮะ
นะ
เฮ็ดกิจกรรมได้วะ
กิจกรรมก็ได้เดินทางไกลสะดวกสบาย นะสวยงาม นะเครื่องขาวจั๊วหัวน็อตไม่ถอดสักตัวฝากระโปรงไม่ขยับสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบ อ้าวฟรีดาวครับงวดผ่อน 4,000 กว่าบาทตลอดสัญญา ถูกๆเอาไปทำกินนะให้ลูกให้หลาน นะไปแล้วรอโรงเรียนนะวัยรุ่นสร้างโตทั้งหลายจบไม่ก็อย่าหาวซื้อของแพงไรสู นะเงินเดือน 7-8 พัน 9,000 10,000หุ่นหาวไปซัดบางครั้งงวดหมื่นกว่าหุ่นตัวไหม นะมันก็เป็นไปไม่ได้มันก็จะเอาชีวิตเจ้าของบ่รอด นะฮู้บ่เอาชีวิตเจ้าของบ่รอด นะบ่แม่นว่าการใช้ชีวิตอย่าใส่ประมาทกันพี่น้องเงินเดือน 11,000 12,000 7,000 8,000 มึงก็หาค่างวด4-5,000ซะ หักค่าน้ำมูกน้ำมันหักค่านั้นค่านี้ให้มันเหลือกินเหลือเก็บเหลือใส่ นะบ่แม่นอ้ายนะมาด่านะอ้ายมาบอกนะการใช้ชีวิต ในชีวิตประจำวันประคองให้มันรอดนะให้มันเหลือกินเหลือเก็บเหลือใส่เที่ยวกันได้บ่แม่นว่า นอนตีนกายหน้าผากนะค่างวดรถมาอีกแล้วกูกินมาม่าห่อหนึ่งมือละห่อโอ้มันเป็นมันบ่ได้เด้อพี่น้องใส่ชีวิตกินอิ่มนอนหลับฝันดีเงินเหลือเก็บเที่ยวเล่นใช้ทุกอย่าง มันต้องไปพร้อมกันอย่าให้มันเกินกำลังเจ้าของนะมานะแอททราจนะออโต้ผ่อน 4,000 แคปหน้าจอโซลด 20,000 ฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดนาเฮ็ดนาสวนแม่บ้านรปภทุกอาชีพจบ0 บาทผ่อน 4,000 บาทตลอดสัญญาสั่งจองผ่านออนไลน์กดลิงก์ไลน์หน้าช่องโปรไฟล์ส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาเดี๋ยวไอ้จัดให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจรนึกถึงไอ้ครับเดี๋ยวไอ้จัดให้ถึกๆให้ก็ผ่อนมอเตอร์ไซค์เอาไปเฮ็ดกินกับพี่น้องวัยรุ่นแก้ว